สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจประกิตแทรกเตอร์รถไถมือสองศรีสะเกษกลับมาพบมาพ้อกับทางร้านประกิตรถไถกันอีกแล้ววันนี้ไปคลิปประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งรถไถอยู่หลายคันหลายรุ่น แต่ว่าอ่าสิมีสองคันสิมาให้เบิ่งก่อนว่าสภาพเป็นจังไดคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมีของมาใหม่หลายคันเด้ อย่างเช่นคันนี้ครับอยู่นี่ก็เป็นสี่เก้าแรงของมาใหม่กันครับ คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นคันนี้ก็งามอยู่เครื่องนิ่มเครื่องดีเลย สี่เก้าเข้ามาหลายคันครับช่วงนี้สี่เก้าเขาเข้ามาหลายคันสำหรับพี่น้องเพิ่นอยากได้ มาเบิ่งตอนคันนี้เข้ามาตามสภาพ เอาคันตามสภาพคันละกัน คันนี้เป็นยันมาสี่สิบห้าแรงครับ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้มีเล่มทะเบียนตามสภาพ ถามว่าตามสภาพนี่ใช้งานได้บ่ถามว่าตามสภาพนี่ใช้งานได้แต่ว่ามันก็อาจสิบ่ได้ดีเด่นบ่ได้งามอะนะ แต่คือว่าราคานี่คือว่าราคาถือว่าตามยังตามสภาพอยู่ เป็นจังไดเครื่องเกียร์เป็นจังไดเครื่องเกียร์พอใช้ครับสำหรับราคาแสนกว่าบาทตามสภาพนี่คือราคาแสนกว่าบาท คันนี้เปิดไว้ที่ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท กันดินหนาฐานเป็นฐานบุกเบิก กันดินหนาเพิ่นก็สิมีร่องรอยสอดๆเนี่ย ปะนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วครับผม ยางหน้าก็เหลือพอได้เจาะแต่ยางหลังนี่ก็ มีรอยแตก ตามอายุการใช้งาน ยางหลัง ยางหลังนี่ยางเดิมเนี่ยเบิ่งแล้ว สีสันเดิมหมดคันดูคันนี้บ่ได้เฮ็ดหยัง ฐานหลังใหญ่มาเป็นฐานซีนะครับเป็นฐานซีฐานบุกเบิกกันล่ะ นะมาเบิ่งด้าน ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ ด้านหลังนี่ถือว่าสะอาดสะอ้านดีครับสำหรับรถราคาแสนกว่าบาทสำหรับ พี่น้องที่ว่าอยากได้ราคาบ่แรง เป็นเกียร์ shuttle สี่สิบห้ารุ่นนี้เป็นเกียร์ shuttle ก็คือว่าเดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลังเก้าเกียร์เกียร์ด้วยกันกับสี่สิบเก้าอันละ เร็ว ทำงานเร็วเดี๋ยวมาตาฟังเสียงกัน เสียงดีเสียงนิ่มเสียงหวานครับ แต่ว่าเพิ่นก็มีคนไหลไปคอนิดนึงเพราะว่า มันเป็นไอ้ บ่มีไอเลย ลูกน้องเช็คให้เบิ่งแล้วว่าบ่มีไอแต่ว่ามีคนไหลนิดนึงตามสไตล์ของ เครื่องนิ่มดีอยู่ เอาเบิ่งน้ำ น้ำกระดิกครับน้ำหนัก พัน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  มานี่กัน เวลาเปิดนี่รับรองน้ำมันฟงแต่ว่าบ่มีไอถ้าต้องลงไปไกล ว่ายันมานี่หลายครั้งแฮงเปิดแล้วมันมันสิฟงต้องต้องเอามือปองๆไว้ก่อน เดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งนะ ยางทางนี่ก็ซ้ำกันครับยางทางนี่ก็พอได้เกาะอยู่ มาเบิ่งคันต่อไปก่อนเดี๋ยวถามเบิ่งไอ้ คันนี้เป็น แอล สี่ ห้าศูนย์แปด ครับ แอล สี่ ห้าศูนย์แปด คันนี้มีเล่มทะเบียนบอดี้โดยรวมเหลืองาม เครื่องก็ถือว่าโอเคเลยเครื่องน้ำโอเคคันนี้ อ่ะ มาเบิ่งครับ ดูมัน อ่าบ่มีไอเลยพี่น้องเด้อ โอเค ราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อได้ยันมาสี่สิบห้าแรงไปไว้แต่ใส่งาน อ่า เครื่องบ่มีไอน้ำบ่ดัน ทำงานได้ปกติขับเคลื่อนสี่ล้อยกมุงยกผานยังได้หมดแต่ว่าคำไม่น่าสิให้เก็บงาน กะมาสี่มาบอกลูกหลานได้ว่าอยากให้เฮ็ดหยังให้แน่ กะเพิ่มไปตามราคาที่ว่าให้เฮ็ดเพิ่มอย่างเช่นอยากเปลี่ยนหลังคาอยากเฮ็ดสีอยากเปลี่ยนยางหลังว่ากันไป แต่ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทถือว่าราคานี่ คุ้มสำหรับรถคันจากแต่ก่อนนี่คันละเจ็ดแปดแสนตอนนี้เราอยู่แค่แสนกว่าบาทพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งคันต่อไปครับ แอล สี่ ห้าศูนย์แปด คูโบต้า สี่หากันครับแต่ว่า ราคานี่ของ คูโบต้าก็ยังแข็งอยู่ คันนี้สีสันเดิมสีสันเดิมหมดคัน ยางหน้าเหลือบ่หลายปานใด ยางหลังเหลือหลายอยู่โอตนี้ ทางนี้โอตนี้ข้างคุณดันล็อบแต่ว่าหลายเหลือเหลือซ้ำๆกันเหลืองามอยู่กระทาก็บ่แตก บอดี้โดยรวมแห่งสาสะอาดดีครับ กันที่หน้าผานหลังผานหลังนี่เป็นผานหาเป็นผานตาสร้างล่ะ เป็นผานเอ่อสองสองห้า ดี Heavy เป็นผานรุ่นเก่าเป็นผานหนัก มาพร้อมคาดครับพี่น้องคาดแบบอย่างดีเลยแถมไปเลย ด้านหลังสะอาดสะอาดดีครับคันนี้ ด้านหลังสะอาดสะอาดดี เดี๋ยวผมสิลองสตาร์ทให้เบิ่ง มาเบิ่งน้ำครับ คันนี้ก็มีเล่มทะเบียนนี่กัน อ่าเบิ่งน้ำครับ อ่าดีบ่ คันนี้แหนมเบิ่งมีไอบางๆนิดนึง บางนิดนึง แต่สำนีบ่ถือว่ายังถือว่าบ่เป็นปัญหาครับบ่มีบ่บ่มีหยัง ลูกหมากกับลูกปืน นิดนึงถือว่าใช้ได้ ถือว่าสำนีโอเคตามมาอยู่การใช้งานสิบกว่าปีนี่ ทางนี้แน่นดีอยู่ ลูกหมากทางนี้รวมหน่อยนึง เอ่อบ่สังเกตดีๆสิบ่มีไอ แหนมเบิ่งแล้วโดยรวมแล้วคันนี้นี่มีเล่มทะเบียนบอดี้งามโดยรวมแล้ว พอใส่สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นอยากได้สี่สิบห้าแรงเอาไปไว้ใช้งาน คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อคันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีเล่มทะเบียน กันดินหน้าผ่านหลังพร้อมขาด สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคานี่ก็ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรคือเก่า มาสิมาแนะนำรถที่ว่าเขามาใหม่หลายคัน คันนี้สี่สิบเก้าแรงครับ สี่สิบเก้าแรงคันนี้ก็ อ่า ก็ประมาณยังไม่ได้เก็บงาน ก็อยู่ประมาณ สองแสนสี่ถึง สองแสนห้าหมื่น คันนี้ คันนี้สี่สิบเจ็ด เอฟ ซี สามแสนสี่หมื่นห้าพัน เอฟ ซี ใหม่เครื่องดีเกียร์ดี คันนี้อยู่สอง สองแสนสอง สามสิบหกแรง สองแสนสอง สองแสนสองหมื่นห้าพันบาท คันนี้สี่สิบเจ็ด ธรรมดาอยู่สามแสนสี่ยางหนาใหม่เครื่องดีเกียร์ดีคันนี้ คันนี้สามสิบสองแรงตามสภาพ ตันดินหนาผานหลัง เอ่อเครื่องมีไอ แต่ถามว่าใส่งานได้ทุกอย่างบ่ใส่งานได้ใส่งานได้ปกติอยู่แต่ว่าเครื่องมีไอ ก็คือราคาอยู่ที่หนึ่งแสนเท่าไหร่สี่หมื่น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท เป็นเกียร์ สักเท่าไหร่เกียร์สามสิบหกเดินหน้าแปดถอยหลังแปด ก็คือว่าเดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วนะครับคันนี้ แสนสี่ราคาสามสามสิบสี่พี่น้อง ราคาสามสี่แต่ว่าเด็กพี่คิดเทิร์นฐานโค้ง คันนี้เขามาใหม่บ้านได้เก็บงานสามสี่คันนี้ ราคาอยากมาสูงอยู่เดี๋ยวเก็บงานให้แต่คิดว่าน่าสิ แสนหกแสนเจ็ดแล้วพุ่นละพอเครื่องโอเคอยู่ คันนี้ไปเบิ่งมาเอง คันนี้สี่สิบเก้าแล้วนี่ราคาอยู่ สองแสนกว่ากันครับการเขามาใหม่ขี่ต้มยังเป็นขี่ต้มอยู่เลยพี่น้องยังเพิ่งขึ้นจากน้ำนะมามึง คันนี้คือกันครับ คันนี้สี่สิบเก้าแล้วคือกัน คนนี้ก็อยู่ประมาณสองแสนกลางๆนี่นะครับ ของผม โดยรวมเลยก็โอเคทั้งสองคันเครื่องดีเกียร์ดีเลยลองสตาร์ทฟังเสียง ฮะ เสียงเสียงครับ คันนี้รถรถอยู่ที่สองพันกว่าชั่วโมงสองพันสี่ ดีอยู่ เสียงนี่ดีเลย โอ้สองแสนกว่าบาทถือว่า สี่สิบเก้าแล้วนี่ถือว่าคุ้มเลย
อันนี้สตาร์ทไปได้ครับกี่ไหนครับ
กี่ได้ป่ะ
แม่ครับผม
อ่าคันนี้ก็เครื่องเครื่องดีกันครับฟังเสียงละ คันนี้เป็นมันจำละ นี่แหละครับก็มีคำว่าหลายคันอยู่นี่คนแล้วราคาแสนกว่าบาทที่กันสี่สิบแปดแรง โอ้สามสิบแปดแรงอ่าสามสิบแปดแรง แล้วก็สิมีอิสกิเข้ามาราคาแสนกว่าบาทรถราคาแสนกว่าบาทเข้ามาหลายอยู่พี่น้อง จะติดตามรับชมรับฟังกันไปเรื่อยๆมีโอกาสจะแวะมาเยี่ยมมาชม คือว่าคันได้เก็บงานทันก็คือได้ได้รีวิวเบิ่ง บางคันเก็บงานบ่ทันก็ยังได้รีวิวเบิ่งขึ้นฮอดอยากรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าเข้ามารถสภาพประมาณนี้ ตอนที่ได้เป็นใน รถงามมันก็ต้องใส่เวลาใส่ งบประมาณในการทำ มาเบิ่งรถได้อยู่ที่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้ามาลองขับลองไถเบิ่งได้ครับพี่น้องสโลแกนคงเดิมซื้อรถไถต้องได้ลอง อ่ามื้อนี้ก็บ่หลายอย่าห่างขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมรับฟัง ร้านประกิตแทรกเตอร์มาโดยตลอดขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ